สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่นาจะพาพี่ๆน้องนะคะ แล้วก็คนเลี้ยงแพะทุกท่านเลยนะคะ มาชมว่าหน้าแล้งแบบนี้พี่นานำอะไรมาให้แพะกินเนาะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดูแพะพี่นาแต่ทุกคน แดดร้อนมากๆเนาะ เขาก็ยังอาบแดดเนี่ยทุกคน รักษาความสะอาดกันจริงๆ แดดดีจริงๆเลยทุกคน พี่นาจะบอกว่าเลี้ยงแพะหน้าแล้งเนาะ คือแพะเป็นอะไรที่กินง่ายมากนะ เราไม่มีกระถินอ่อนๆกระถินเขียวๆนะเพราะว่าหน้านี้มันหาไม่ได้แล้วนะคนตัดมาให้ก็บอกว่าไม่มีแล้วพี่นาก็บอกว่าใบอะไรก็ได้ที่แพะกินแล้วไม่มีพิษมีภัยต่อเขาอะ ตัดมาเหอะแพะพี่นากินหมดเนาะ เช้านี้เขาก็เลยตัดนะ นอกจากข่อยที่เป็นเป็นอ่าใบไม้ที่คุ้นเคยนะข่อยตะขบจีนนะก็จะมีอ่ายอดอีซึกนะคะ ยอดอีซึกที่คนกินได้นะเขียวๆนะเห็นไหมนะ ยอดซึกยอดอีซึกนะแล้วแต่เรียกเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่นาบอกตัดมาเหอะ เดี๋ยวก็หิวเขาก็กินเองเนาะ เนี่ยเขาก็กินค่ะทุกคน กินนะ เล็มกินไปเรื่อย แล้วเมื่อวานนี้ก็จ้างคนข้างหลังบ้านเนาะ นำฟางมาให้นะคะ เพราะว่าเขาทำนานะคะ ก็ให้เขาลากมาให้เอ่อ เยอะเหมือนกัน กองเบ้อเร่อเลยนะเป็นเป็นฟางใหม่ๆเช้ามาเขากินกันน่าดูทุกคน เออแพะก็เป็นอะไรที่กินง่ายเลี้ยงง่ายจริงๆเนี่ยไอตัวเล็กก็ไปกินยอดอีซึกแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม เฉาก๊วยเฉาก๊วยเองไม่ร้อนเหรอเฉาก๊วยดูที่นอนน่ะ หรือว่าวันนี้ฝนจะตกเนาะเหมือนสัตว์เขาจะรู้นะว่าฝนจะตกอะไรประมาณนี้ก็อาบแดดใหญ่เลยนะเป็นไปได้นะเนี่ยดูทีนี่โอ้โหขนเป็นมันวับเลยทุกคน แพะนะแต่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูที่ขนนะทุกคน ถ้าเขาไม่มีโรคมีภัยขนเขาจะเป็นมัน แต่สำหรับตัวนี้ดูที่ขนไม่ได้นะ <laughs> เพราะตัวนี้ขนหยิกขนฟู <laughs> ตัวนี้ขนเขายาวนะ และอีกหนึ่งอย่างนะที่พี่นาจะให้ดู พี่นาให้แพะของพี่นากินฝักฉำฉาหรือว่าจามจุรีอ่ะมาหลายปีแล้วนะไม่ไม่มีเป็นอะไรค่ะวิธีมันมีเคล็ดลับเอาจริงๆอ่ะมันมีเคล็ดลับนะก่อนที่จะให้แพะ กินนะคะ ฝักฉำฉาหรือว่าฝักจามจุรีเนี่ย พี่ๆน้องๆที่เลี้ยงแพะต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งนะเราต้องเก็บที่แบบว่าใหม่ๆสะอาดจริงๆนะแล้วก็นำไปนะตากแดดไว้สักเอ่อ สองสามแดดนะให้ ให้ความฉ่ำของเขาเนี่ยลดลงนะ อ่าให้แบบว่า ตากแดดให้ให้มันแห้งๆหน่อยอ่ะเออประมาณนั้นนะแล้วถึงนำมาให้เขากินนะไม่มีเป็นอะไรจะบอกว่าอ้วนซะด้วยซ้ำไปนะคะเออเราดูจากอึเขาได้นะอ่าดูจากมูลแพะได้นะถ้าแพะบางตัวกินไม่ถูกหรือไงเนี่ยอึเขาจะเป็นแบบว่า อ่าก้อนแบบว่าก้อนก้อนเหนียวเหนียวอ่ะ อ่า ก้อนเหนียวเหนียวก้อนใหญ่ๆนะอันนั้นนะผิดปกติแล้วแต่แพะของพี่นาอึปกติค่ะคือออกมาเป็นเม็ดเหมือนเดิมนะเป็นเม็ดแบบว่าอัดเม็ดเป็นเหมือนกับอึกระต่ายแบบนั้นน่ะ อึแพะมูลแพะคนก็รู้อยู่เนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะถ้าเขากินถูกนะจะมันจะแบบว่าไม่เป็นก้อน เหมือนกับก้อนอึหมาอย่างนั้นไม่ใช่นะอย่างนั้นท้องอืดนะ มันก็เป็นเป็นบางตัวเหมือนกันเวลาเรานำไปให้แพะกินน่ะเราต้องสังเกตสังกาด้วยนะว่าเออเขากินออกมาเป็นยังไงนะพี่นาก็แต่แพะของพี่นาไม่มีปัญหาเลยกินได้ค่ะกินได้แล้วก็อ้วนด้วยนะมันก็เป็นมันหวานนะทุกคน มันหวานแล้วก็สารอาหารหลายๆอย่างในฝักฉำฉานะคะ คือมีประโยชน์ต่อสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะคะใครที่มีเครื่องบดเครื่อง อ่าปั่นหญ้าเนี่ยสามารถเอาไปบดได้นะบดผสมหัวอาหารบดผสมอย่างอื่นได้เลยนะคะตากให้แห้งนะโอ้โหดีจังนะอย่าให้เป็นเชื้อราแล้วกัน เนี่ยวันนี้สองสามวันมานี้พี่นาก็ให้เขาเก็บฝักฉำฉาเอามาให้พี่นานะสำหรับคนที่เขามาตัดหญ้าให้พี่นานะตัด ต้นไม้ให้พี่นาเนี่ย ก็บ้านเขามีฉำฉาเยอะพี่นาก็บอกเก็บตากแดดให้พี่นาหน่อยหลายๆแดดเลยนะจนกรอบนั่นแหละนะ เออพอเหนือเหลือเนื้อไว้บ้างเลยบ้างนะ ก็ให้เขาเอามาส่งให้พี่นาพี่นาก็จ่ายตังค์เขาอืมเขาก็มีรายได้อย่างหนึ่งนะเก็บฝักฉำฉามาขายนะดีกว่าให้มันหล่นร่วงไปเฉยๆพี่นาก็ อ่าให้เขาสร้างรายได้อีกหนึ่งทางเนาะเพราะต้นฉำฉาบ้านเขาเยอะมากเลย เราก็ไม่ต้องไปเดินเก็บเองเนาะและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เราขี้เกียจหรอกบ้านเราไม่มีเออพี่นาปลูกไว้มันก็ยังไม่มีฝัก เพราะว่าพี่นาตัดให้เขาสั้นตลอด เราก็เลยบ้านเขาเยอะใช่ไหมล่ะก็ดีกว่าร่วง เกลื่อนพื้นโดยไร้สาระเนาะไร้ประโยชน์พี่นาก็ให้เขาเก็บแล้วก็ตากแดดไว้ให้พี่นาสักสองสามแดดนะแล้วก็ใส่ถุงเอามาส่งพี่นาแล้วพี่นาให้ตังค์เขานะก็เป็นค่า ค่าอยู่ข้าวยาเออค่ากับข้าวนะสำหรับเออเขาที่แบบที่นาพี่นาเคยทำคลิปไปแล้วเนาะเขาอยู่กับแม่เขานะคะ ก็เป็นรายได้อีกอย่างนึงนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวพี่นาจะเอาให้เขากินนะเดี๋ยวพี่นาจะเอาฝักกระถินเอ้ยฝักฉำฉาให้เขากินนะเดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ยทุกคนอันนี้ฝักฉำฉานะพี่นานำใส่ถุงเอามาเอามาให้เขา เดี๋ยวพี่นาจะให้กินนะเดี๋ยวทุกคนดู โอ้ยเขาชอบมากเลยมันหวานอ่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเนี่ยทุกคนดูทุกคนดูนะ พี่นายังไม่ให้เขาพี่นาจะให้ตอนบ่ายๆเพราะว่าบ่ายอ่ะอาหารก็จะหมดหญ้าก็จะหมดประมาณ อ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะ มาแล้วเห็นไหมทุกคนนี่พี่นาให้เขาตากเห็นไหมเนี่ยตากแล้วมันจะ กรอบประมาณนึงอย่างเงี้ยเนี่ยอืมอย่าให้มันสดเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวลูก อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ ไม่ให้สดเกินไปนะ ต้องแห้งๆ ต้องแห้งๆเนี่ยเออเนี่ย โอ้ยใบใบฉำฉาเขาก็ชอบกิน ยายจะให้หนูกินในนั้นเสร็จก่อนไงเดี๋ยวยายจะให้ลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตากตากแห้งก๊อบอย่างนี้เลย มาแล้วมาเป็น มาเป็นแถวเลย โอ้ยติดใจนะ กินไปก็ดูดูมูลของเขาด้วยดูอึของเขาด้วยว่าเขาถ่ายมาประมาณไหนบางตัวก็กินไม่ถูกแต่ของพี่นายังไม่มีนะ ของพี่นายังไม่ยังไม่มีนะว่ามันเป็น ถ่ายมาไม่ดีอะไรประมาณนี้ยิ่งโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวยายเอาลงไปให้ดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือยายนะเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือโอ้โหเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เนี่ย โอ้โห โอ้ย มากันใหญ่เลยมันเป็นอ่า อาหารชั้นเยี่ยมเลยทุกคน วัวนี่โอ้โหเขานำไปเลี้ยงวัววัวนี่อ้วน ส่วนไอ้ตัวนี้ที่มันไอแคกๆเนี่ยมันไอเนี่ยมันเป็นภูมิแพ้มานานแล้วเนี่ยพี่นาก็ให้ยามันกินอยู่สำหรับเจ้ากาแฟ อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับเอ่ออะไรเลยนะเป็นมานานแล้วตั้งแต่ตัวน้อยๆแล้วก็ให้ยาตลอดพอช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเขาจะเป็นเขาจะไอคัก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  พี่นาก็จะให้ยาให้สมุนไพรเขาก็จะเบาไปแต่ก่อนเคยน้ำมูกไหลนะเดี๋ยวนี้น้ำมูกไม่ไหลแล้วพี่นาให้กินฟ้าทลายโจร โอ้ยลูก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 อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวยายลงให้ดีกว่านะเดี๋ยวรอยายแป๊บเดี๋ยวยายเทให้เลยดีกว่า เนี่ยทุกคนเห็นไหมนะโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องปีนลูกอ่ะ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 ไปอ่ะ อ่ะ โอ้ยโอ้ยอ้าวหกหมดเลยลูกเอ้ย โอ้ยหกหมดเลย โอ้ยโทษทีลูกเอ้ย อืมเก็บเอาเก็บเอาลูกไม่ยังไม่เปื้อนหรอกอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันลูกเห็นไหมทุกคนโอ้โหอาหารโปรดเลยทุกคน อาหารชั้นเยี่ยมอาหารชั้นยอด อืม ก็มันหน้าแล้งอะทุกคนแล้งๆแบบนี้เราก็ต้องหาอาหารตามฤดูกาลเนาะ เออ เออพี่นาไม่ใช่ว่า เพิ่งจะเลี้ยงนะพี่นาเลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อืมแล้วพี่นาก็เข้าไปดูแล้วว่าสรรพคุณของเขาเป็นอะไรยังไงคนยังกินได้อะทุกคน คนเฒ่าคนแก่ไปถามสิเนี่ยฝักฉำฉาเนื้อฉำฉาสามารถเอาไปอ่าสกัดเป็นเหล้าได้นะแล้วก็ อ่า ต้มเป็นชาดื่มก็ได้นะคะแต่เม็ดเนี่ย มัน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 คือเรื่องของเม็ดหรือว่าอะไรเนี่ยที่แบบว่าได้ได้กินมากเกินไปนะสำหรับคนน่ะแต่ก่อนนี้คนเฒ่าคนแก่บอกว่าไปคั่วกินอะไรประมาณพี่นาไม่สนับสนุนนะเพราะว่าเม็ดของเขานะกินมากเกินไปมันจะเป็นยานอนหลับอืมเราก็ไม่สมควรที่จะไปกินนะแต่สำหรับแพะเนี่ยโอ้โห กินไม่เหลือแล้วทุกคนเชื่อไหม แพะพี่นากินฉำฉาปิ้นเม็ด <laughs> อุ้ยเขาฉลาดขนาดนั้นนะสมมติเขาเคี้ยวไปกึบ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 นะเหมือนเหมือนจะกลืนไปหมดไหมอะเดี๋ยวพอไปย้ายเอื้องนะ พอเขาไปนอนย้ายเอื้องนะ อ่าแพะเนี่ยก็จะเป็นพืชพืชเดียวไอ้วะพูดไปเรื่อยเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับวัวกับควายอะคือเขาเป็นประเภทแบบย้ายเอื้อง เวลาเขาไปนอนเขาก็จะย้ายเอื้องงับงับงับพี่นาเห็นเขา พ่นเม็ดฉำฉาออกมาด้วยนะทุกคนโอ้ยฉลาดแต่ไม่มี ขนเป็นมันเลยทุกคนดูสิแม่พอแล้วลูก พอพอพอไปกินน้องก่อนไปกินใบไม้หมดก่อนนะลูกนะเดี๋ยวยายให้นะยายสั่งเข้ามาอุ้ยเป็นคันรถเลยลูกไม่ต้องกลัว ทุกคนเนี่ย พี่นาเสนอนะอีกเป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับใครที่เลี้ยงแพะนะ เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะถ้าเจอฝักฉำฉาสวยๆนะเอาไปซะให้ได้เลย ของพี่นานี่พี่นาก็สร้างรายได้ให้กับเจ้าของเจ้าของอ่า สวนที่เขามีฉำฉาเยอะๆคนที่มารับจ้างพี่นาหากฐินให้แพะเนี่ยนะเขามีที่เป็นสิบไร่เลยต้นฉำฉาเขาเยอะมากพี่นาก็บอกเออดีเลย ปกติทุกปีเนี่ยนาจะเป็นคนที่ไปไปตัดไปเก็บผักฉำฉามาให้แพะใช่ไหมเออปีนี้นาก็ไม่ออกเก็บแล้วเออให้พี่เก็บมาให้แล้วกันเออประมาณนั้นก็ได้มีรายได้เนาะเออไม่ใช่ขี้เกียจหรอกแต่มันเป็นการแบ่งปันกระจายรายได้ให้คนที่เขาไม่มีงานเนาะ อืมโอ้ย ก็หลายวันก็แบงค์แดงเหมือนกันนะเออจะเอายังไงเนาะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ดีกว่า ปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆนะโอ้ยเขาดีใจใหญ่เลยตอนนี้รู้ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่า ไปบ้านเขาง่ายๆนะจะไปถ่ายให้ดูเลย แกกำลังเก็บฝักฉำฉาตากแดดใหญ่ทุกคน <laughs> ทำเป็นโรงงานเลยเพื่อที่จะมาส่งบ้านสวนฟาร์ม <laughs> จ้า พี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะเอิงก็ไม่สั้นแล้วมั้ง <laughs> อ่าจะบอกว่า วิธีการเลี้ยงแพะนะในหน้าแล้งของบ้านสวนฟาร์มเลี้ยงแบบไหนนะเออไม่เดือดร้อนเลยสบายสบายขออีกสักสามสิบห้าสิบตัวก็เอาอยู่จ้า จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ